อันนี้คือต้องทำเสียงน่ารักน่ารักใช่ปะ พี่คะ พี่คะ หนูชอบพี่นะ พี่ไม่ชอบหนูหรอ แต่หนูชอบพี่มากๆเลยนะ
สมรักคำสิงห์ฝากถึงตงตง ยกขันหมากมาสู่ขอลูกสาวได้เลยสำหรับอดีตแชมป์มวยโลก อย่างคุณพ่อบาสสมรักคำสิงห์คุณพ่อของสาวเบสคำสิงห์ได้ออกมาเปิดใจในรายการ คนดังนั่งเคลียร์เปิดใจถึงความสัมพันธ์ของลูกสาวสุดหวง กับแฟนหนุ่มตงตงกฤษกร โดยมีคำถามที่ว่าคนสงสัยการตงตงกับเบสรักกันจริงๆไหม ผ่านไหมว่าที่ลูกเขยคนนี้ คุณพ่อบาสได้บอกว่าก็ผ่านนะครับ รักกันจริงๆครับ ผมเองก็ส่งเสริม เพราะเขาทั้งคู่ผ่านอะไรด้วยกันมามากมาย ที่สำคัญตงตงก็เป็นคนดีครับ เขาไม่ได้มาร้ายหรือรังแกอะไรลูกผม ลูกเรารักใครเราก็รักเหมือนกันครับ ตอนนี้มีวี่แววจะสมรสกันบ้างไหม มันเป็นเรื่องของอนาคตครับ ผมก็บอกตรงๆ เขาก็ทำมาหากิน ทำธุรกิจของเขาขายเสื้อ ผมก็บอกว่าเฮ้ย ตงตง ถ้าขายเสื้อได้แสนตัวนะ เตรียมขันหมากมาเลย ยิ้ม ซึ่งมีชาวเน็ตบางรายได้บอกว่าเบสทำคอนเทนต์ความรักเพื่อโปรโมทจริงไหม รักกันจริงหรือเปล่า พ่อบาสก็ได้พูดเสียงหนักแน่นว่าก็รักกันจริงครับ ถ้ารักไม่จริงผมเตะก้านคอ ส่วนเรื่องเคยเตือนเขาไหม พองามนะ เพราะยังไม่ตกไม่แต่ง พ่อบาสก็ได้แต่ยิ้ม และตอบว่าเตือนบ้างครับ บอกให้อยู่ในความพอดีนะลูก ซึ่งแน่นอนค่ะว่าสาวเบสรู้กาลเทศะอยู่แล้ว แถมวางตัวได้เป็นอย่างดี สาวเบสไม่ต้องเป็นห่วงนะคะคุณพ่อบาส ส่วนเรื่องการเสิร์ฟความรักกับหนุ่มตงตง ก็ให้ลงบ้างเถอะค่ะ เพราะตอนนี้ก็ถือว่าลงภาพและคลิปวิดีโอน้อยมากแล้ว ขอขอบคุณอินสตาแกรมเบสคำสิงห์และตงตง underscore the star สิบสอง
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชม หรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ